ตอนนี้ผมกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะกลับมาดูที่กระเป๋า Wallet อ่านะครับ เงินเข้าแล้วนี่นะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เพื่อนสมาชิก หนึ่งพัน เหรียญเป็นเงินหนึ่งเหรียญเท่ากับ สามสิบสาม หนึ่งพัน เหรียญก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทเลยนะครับ วิธีการนะครับที่เราจะทำการสมัครนะ สามารถที่จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ในส่วนของ iOS กับ Android ก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็รอสักครู่ ระบบกำลังสแกนทดสอบความปลอดภัยนะครับ ขึ้นผ่านทั้งหมดนะ ได้รับการสแกนถูกต้องนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราเข้ามาในระบบแล้วเปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มในการสร้างกระเป๋าใหม่ เดี๋ยวผมเลือกภาษาไทยก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาสักแป๊บหนึ่งแล้วผมก็มากดสร้างกระเป๋า ขั้นตอนต่อไปนะครับ เหมือนเดิมเราก็มากำหนดนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านนะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นวลีนะครับ ที่จะช่วยจำนะ เราจะต้องปิดข้อมูลตรงนี้ไว้เป็นความลับนะครับผม แล้วเราก็ต้องเซฟหรือจะถ่ายรูปก็ได้นะครับนำข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับ เอาไปไว้ในจำหน่วยความจำก็ได้หรือบันทึกก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็กดนะครับ ขั้นตอนถัดไปได้เลยครับ ทีนี้นะครับ ระบบก็จะถามนะให้เราเติมตัวคำศัพท์นะครับ เหล่านี้ให้ตรงตามช่องทั้งหมดนะครับ ที่เขาได้ระบุไว้ตอนแรกนะ ที่เราได้ทำการถ่ายรูปหรือเรา Copy ไว้นะครับ พอจบขั้นตอนนี้นะครับ เรากดยืนยันได้เลย อ่านะครับ อันนี้คือการเข้านะครับ หรือการเปิดกระเป๋า wallet ของเรานะครับผม ซึ่งนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้มาใช้ในส่วนของอ่าตัวบันทึกย่อก็ได้นะครับ เราก็สามารถมาหาได้นะครับ มันมีหลากหลายตัวให้เราเลือกเนาะว่าเราจะใช้โน้ตตัวไหนนะครับ เราจะได้ไม่ลืมรหัส ครับก่อนที่เราจะมาสร้างรายได้กันผมอยากจะเปิดความรู้เพื่อนสมาชิกหลายท่านหลายคนสักนิดหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับ ผมจะบอกให้ฟัง ตัวนี้นะครับมันเป็นกระเป๋า wallet นะครับเว็บ สาม ที่นะครับไม่สามารถเทรดในส่วนของกระดานเทรดได้นะ เป็นกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์อีกหนึ่งตัวนะครับ คล้ายๆกับกระเป๋าของ TronLink นะครับ คล้ายๆกระเป๋าของ wallet ต่างๆนะครับ ก็ โอ เค เอ็กซ์ บ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกัน สามารถฝากนะครับ สามารถถอนได้ตามปกตินะครับผมสามารถ swap เหรียญได้ตามปกตินะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะนะครับซื้อขายในกระดานเทรดได้เท่านั้นเองซึ่งนะครับหากใครเคยใช้กระเป๋า wallet แบบนี้จะรู้นะครับว่าข้อดีของมันคือการฝากการถอนที่รวดเร็วนะครับผมมันจะสามารถถอนเงินเนี่ยค่อนข้างไวเลยทีเดียว หนึ่งถึงสอง นาทีเงินจะเข้าแล้วฝากก็ไว ทีนี้นะครับผมจะพามาดูรายละเอียดสักเล็กน้อยนะเพื่อนสมาชิกจะได้มีความรู้ด้วยกับแพลตฟอร์มนี้นะครับผมสำหรับการเชิญเพื่อนสมาชิกให้เข้าร่วมใช้งานนะครับเราจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น เอ ไอ เอ็กซ์ นะครับและผู้ที่ผูกบัญชีหรือผูกเชิญนะครับที่ผมได้ทำการเกริ่นต้นคลิปหรือใครสมัครแล้วทำการสแกนข้างตัวสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้ท่านก็จะได้รับ หนึ่งพัน นะครับผมเรียกว่าพ่อทีมแม่ทีมได้ หนึ่งหมื่น นะครับส่วนลูกทีมจะได้ หนึ่งพัน แต่ถ้าหากเราอยากจะได้ หนึ่งหมื่น บ้างนะครับเราจะต้องไปเชิญเพื่อนสมาชิก ทีนี้วิธีการเชิญเพื่อนสมาชิกเชิญอย่างไรนะครับมันมีบอกไว้ตรงนี้นะการเชิญเพื่อนสมาชิกนะครับจะไม่มีรหัสเชิญแต่รหัสเชิญนั้นคือรหัสกระเป๋าของเรานะครับซึ่งแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอ็กซ์ Wallet ตัวนี้จะใช้ที่อยู่ของกระเป๋า บี อี พี ยี่สิบ นะครับในการเป็นรหัสเชิญนั่นเอง ดังนั้นนะครับถ้าเราต้องการจะเชิญชวนเพื่อนสมาชิกนะครับมารับเงินฟรีๆเรากดเข้ามาที่การเชิญชวนนะครับผมจะขึ้นตัว คิว อาร์ สแกนแบบนี้ให้เพื่อนของเราสแกนก็ได้นะครับหรือเราจะ Copy นะครับคัดลอกในส่วนของ บี อี พี ยี่สิบ นะครับให้เพื่อนของเราเนี่ยใส่ บี อี พี ยี่สิบ ในการเชิญนะครับเราก็จะสามารถรับเงินนะครับในส่วนนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับก็เพื่อนๆรับ หนึ่งพัน นะครับเราที่เป็นแม่ทีมพ่อทีมจะรับ หนึ่งหมื่น ครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงสูตรการคำนวณสักนิดนึงนะครับสำหรับเงิน AirDrop หนึ่งพัน ยู เอส ดี ที นี้มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับตอนนี้เหรียญนะครับมีการเผานะครับสำหรับ เอ ไอ เอ็กซ์ เผาเหรียญบวกลบนะครับตอนนี้ หนึ่ง เหรียญเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดี ที หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐครับถ้าเกิดนะครับ AirDrop อยู่ที่ สิบ เหรียญนะครับผมถ้า สิบ เหรียญก็เท่ากับว่าเราได้ หนึ่ง ยู เอส ดี ที นะครับผมถ้า หนึ่งร้อย เหรียญก็เท่ากับเราได้ สิบ ยู เอส ดี ที ตามนี้เลยนะอันนี้คืออัตราแลกเปลี่ยนสำหรับเหรียญ AirDrop ณเวลานี้ครับ ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงอัตราการเชิญเพื่อนสมาชิกรับค่าคอมมิชชั่นนะครับอันดับหนึ่งได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการเชิญเพื่อนสมาชิกมาทำการซื้อขายในส่วนของ เอ ไอ เอ็กซ์ นะครับ เอ ไอ ปลดล็อกนะครับตรงนี้จะได้รับคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสามสิบหกนะครับอันดับสี่สิบสองแล้วก็แปดสี่สองมีทั้งหมดนะครับเจ็ดชั้นนะครับผม สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการสร้างรายได้นะครับซึ่งเราสามารถสร้างรายได้จากการใช้ เอ ไอ ในการช่วยซื้อขายนะครับซึ่งการซื้อขายแบบนี้มีโอกาสที่จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่อยู่ที่ว่าได้มากหรือได้น้อยเท่าไหร่นั่นเองสำหรับในขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนสมาชิกคล้ายๆกับแอปพลิเคชันลงทุนทั่วไปเลยนะครับผมเริ่มต้นจาก ยู เอส ดี ที นะครับผม บี เอ็น บี แล้วก็ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับอัตราปันผลนะครับจะปันผลตามนี้เลยนะครับก็เพื่อนสมาชิกลองดูเอาได้มันเป็นภาษาไทย สมมุติว่านะครับถ้าเราต้องการจะ staking นะครับเหรียญของเราในรูปแบบของ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับรายได้เหล่านี้นะครับนับเป็นเดือนนะไม่ใช่รายได้รายวันนะครับผมถ้ารายได้รายวันเนี่ยมันเวอร์เกินไปแต่รายได้รายเดือนแบบนี้นะครับผมรับรองว่าอยู่นานแน่นอนนะครับผมดังนั้นถ้า staking แบบนี้ปลอดภัยนะครับผมตรงส่วนนี้นะครับถ้า ที อาร์ เอ็กซ์ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับสำหรับการ staking เราจะสามารถใส่เพิ่มก็ได้ สองร้อย เหรียญ สามร้อย เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญขึ้นอยู่กับเรานะครับผมทีนี้ถ้าเกิดเราใส่อัตราการเพิ่มเหรียญมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมต่อไปอีกหนึ่งตัวครับสาย ยู เอส ดี ที สำหรับ ยู เอส ดี ที นั้นอัตราเริ่มต้นนะครับ ยู เอส ดี ที อยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญครับผมเมื่อเราจะ staking ยี่สิบ เหรียญนะครับเราก็สามารถที่จะรับปันผลกำไรได้ต่อเดือนนะครับ ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ถึง ยี่สิบหกจุดสองห้า นั่นเองครับผมกำไรทั้งหมดนะครับจะบอกชัดเจนนะครับเงินจำนวนที่ร่วมนะครับของ ยู เอส ดี ที กำไรรายวันกำไรสะสมกำไรการถือครองนะครับ สำหรับเงินทุนนะครับเพื่อนสมาชิกที่ลงทุนไปแล้วสามารถถอนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่จำเป็นต้องรอครบเดือนนะครับไม่จำเป็นต้องรอครบเดือน เงินสามารถถอนได้เลยนะหากเราไม่พอใจเราฝากวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราได้กำไรเราพอแล้วพรุ่งนี้เราถอนเลยก็ได้ครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ตัดสินใจจะทำการ staking กับแพลตฟอร์มนี้นะครับผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับซึ่งการเติมเงินนะครับเรากดมาที่รับเงินได้เลย ส่วนเครือข่ายนะครับในการเติมเงินมีอยู่ สอง เครือข่ายเท่านั้นก็คือ บี อี พี ยี่สิบ นะครับแล้วก็เครือข่ายของทอนเท่านั้นนะอย่าเติมนอกเหนือจากนี้นะครับเงินมันจะไม่เข้าเอา ส่วนการถอนเงินนะครับเพื่อนสมาชิกการถอนเงินนั้นจะมีกำหนดอยู่ก็คือนะครับในส่วนของสกุล ยู เอส ดี ที นะครับผมแล้วก็สกุลเงินของ บี เอ็น บี นะครับถ้าเกิดจะสะดวกถอนจริงๆก็จะน่าจะเป็นของ ยู เอส ดี ที จะสะดวกมากกว่านะครับผมและหากเรามีข้อสงสัยใดๆนะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์มสามารถที่จะเช็คได้นะครับมี เอ ไอ แล้วก็มีนะครับในส่วนของ Operator นะครับ Service ให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถที่จะทักถามได้นะครับ แต่ทีนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะ เราต้องแปลภาษาเอา แต่ก็ช่วยเหลือเราได้พอประมาณแหละนะครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าเว็บ สาม หลาย ๆ เว็บนะครับที่ไม่มีในส่วนของ Operator หรือ Support คอยช่วยนั่นเองนะครับ แต่เว็บนี้มี Support คอยช่วยด้วยนะครับ